สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ว่าสภาผู้แทนราษฎรของฝรั่งเศสประชุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่ออภิปรายและลงมติเกี่ยวกับเนื้อหาทั้งหมดในแผนการปฏิรูปบำนาญซึ่งเสนอให้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาคองสาระสำคัญของแผนการดังกล่าวซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสยืนยันเป็นความพยายามยกระดับความเท่าเทียมและเพื่อเป็นการการันตีสิทธิขั้นพื้นฐานด้านแรงงานที่ครอบคลุมให้กับทุกฝ่ายทุกอาชีพคือการที่บุคคลเกิดปี 2518 สามารถเกษียณอายุได้ที่ 62 ปี อย่างไรก็ตามบุคคลที่เกิดหลังจากนั้นจะต้องอยู่ภายใต้เพดานการเกษียณอายุใหม่คือ 64 ปี เพื่อให้ได้รับสวัสดิการหลังเกษียณอายุแบบเต็มจำนวน โดยเงินบำนาญขั้นต่ำจะเพิ่มขึ้นจาก 1,000 ยูโร เป็นเดือนละ 1,200 ยูโร ครอบคลุมระยะเวลา 43 ปีทั้งนี้เนื้อหาทั้งหมดผ่านการอภิปรายและลงมติโดยวุฒิสภาแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทว่าการอภิปรายในชั้นสภาล่างเพื่อให้แผนการได้รับการบัญญัติเป็นกฎหมายนั้นเป็นไปด้วยความวุ่นวายเนื่องจากฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้ดังนั้นนายกรัฐมนตรีเอลิซาเบธ บอสจึงได้ตัดสินใจใช้อำนาจมาตรา 49/3 ตามรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสที่ใช้สิทธิรัฐบาลกลางในการผ่านร่างกฎหมายอย่างอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องผ่านการลงมติจากสภาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกระตุ้นให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ตามความคาดหมายของทุกฝ่ายโดยสถานการณ์รุนแรงที่สุดในปารีสมีผู้ที่ถูกจับกุมมากกว่า 120 คนขณะที่พันธมิตรสหภาพแรงงานหลายสาขาอาชีพประกาศเตรียมลางานประท้วงครั้งใหญ่ร่วมกันอีกครั้งในวันที่ 23 มีนาคม
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online